ครับเพื่อนๆวันนี้มาบอกลานะครับ เพื่อนๆที่ใช้ตัว Pocket Wi-Fi ที่ยังเป็นตัวใส่ซิมการ์ดนะครับ นี่เลยครับตัว Pocket Wi-Fi ที่ไม่ต้องใส่ซิมการ์ดครับตัวเป็น ยู หนึ่งร้อย ครับ ตอนนี้รองรับนะครับ สองจี สามจี และก็ สี่จี ในตัวเรียบร้อยเลยหมดครับ ในการใช้งานง่ายครับ ให้ความเร็วสูงสุดในการใช้งานถึง ร้อยห้าสิบ เมกะบิตครับ แล้วก็สามารถแชร์อุปกรณ์ได้ถึง แปด อุปกรณ์พร้อมกันครับ ก็ใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็รัศมีการส่งสัญญาณอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า เมตรทีเดียวครับ และเพื่อนๆที่ ในการใช้งานก็ในการติดตั้งก็ไม่ยากครับ ก็มีตัว คิว อาร์ code นะครับข้างตัว Pocket Wi-Fi ก็สามารถสแกนเข้าไปแล้วก็ ติดตั้งสมัครแพ็กเกจต่างๆนะครับ ก็มี ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายนะครับ เอ ไอ เอส True ดี แท็ก ต่างๆนะครับเพื่อเลือก ดี แท็ก เลือกเครือข่ายที่ต้องการนะครับ แล้วก็ไป สมัครนะครับ นะครับ สมัครก็ใช้ตัวการชำระเงินให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็สามารถสามารถใช้ Wi-Fi ได้เลยครับและเพื่อนที่สามารถ แล้วตัวนี้สามารถเปลี่ยนเครือข่ายได้เร็วนะได้ตลอดเวลานะครับเพื่อนที่สนใจนะครับเพื่อนกำลังมองหาเทคนิคแรงๆนะครับใช้งานง่ายโดยไม่ต้องตั้งค่าเยอะไม่ต้องใส่ซิมนะครับ เปลี่ยนมานี้เลยครับ กดสั่งซื้อตรงตะกร้าด้านล่างเลยนะครับสำหรับตัว